สวัสดีครับวิเคราะห์บอลเต็งกับอ่องดีอาร์ตประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอ่องด้วยนะครับที่ช่อง YouTube ทีเด็ดอ่องดีอาร์ตหรือแฟนเพจเซียนอ่องทีเด็ดทุบโต๊ะการพูดหรือการวิเคราะห์อาจจะติดติดขัดขัดต้องขออภัยด้วยนะครับเหมือนเดิมครับใครที่สนใจทีเด็ดแม่นๆตรงๆก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปหรือแอดไลน์มาได้เลยนะครับที่ แอท เอ บี บี แปดแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเข้ากลุ่มก็สามารถเข้ามาพูดคุยร่วมสนุกกับทางเราได้เลยนะครับในส่วนของค่ำคืนที่ผ่านมาเหตุการณ์ในกลุ่ม วี พี ของเราเราก็พาบวกบอลสดกันไปนะครับและยังคงพาทางกำไรอยู่ตามเช่นเคยในส่วนคู่บอลที่อ่องจัดให้นะครับก็ไม่แพ้กันครับยังคงบวกอยู่เช่นกันสามคู่เข้ามาเข้าน้อยตรงนี้อยู่ที่การลงทุนนะครับหากพี่ๆท่านใดอยากเข้ากลุ่ม วี พี ของเราก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปหรือแอดไลน์มาได้เลยนะครับที่ แอท เอ บี บี แปดแปด ย้ำนะครับ แอท เอ บี บี แปดแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับเข้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายย้ำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็สวัสดีกันอีกรอบอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ก็มีบอลเตะกันค่อนข้างน้อยนะครับผมในค่ำคืนนี้ก็มีบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ สวีเดนซูเปอร์เลเทนอียิปต์พรีเมียร์ลีกอุรุกวัยดิวิชั่นหนึ่งชิลีคัพ สองพันยี่สิบสี่ บราซิลซีรีเอ บราซิลซีรีบีนะครับคืนนี้ก็มีบอลให้ชมกันอยู่นะครับสามารถเลือกชมเลือกเชียร์กันได้เลยมีคู่ที่น่าสนใจอยู่นะครับค่ำคืนนี้เช่นเคยครับวันนี้อ่องก็มีคู่บอลที่น่าสนใจอยู่สามคู่นะครับมาฝากกันอีกเช่นเคยเป็นศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งค่ำคืนนี้จะมีคู่ไหนกันบ้างนะครับเรามาดูกันเลยครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติโรมาเนียครับทีมอันดับ สี่สิบหก ของโลกพบกับทีมชาติยูเครนทีมอันดับ ยี่สิบสอง ของโลกลงเตะกันที่สนามอาริอันอารีนาสนามของไบเยิร์นมิวนิกนะครับเตะกันเวลา ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับมาดูการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะครับการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะครับเคยพบกันมาแล้วนะครับสามครั้งโรมาเนียก็แพ้มาสองครั้งและเสมอหนึ่งครั้งทั้งฝั่งของยูเครนก็ชนะไปได้สองครั้งและเสมอหนึ่งครั้งพบกันครั้งล่าสุดครับเมื่อปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมายูเครนก็เอาชนะไปได้นะครับในรายการกระชับมิตรด้วยสกอร์สามประตูต่อสี่นะครับผมมาดูการทำเงินของทั้งสองทีมนี้กันครับที่เคยพบกันมาโรมาเนียครับเปิดราคารองมาสามครั้งนะครับทำเงินไปได้หนึ่งครั้งและเสียไปสองครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสามครั้งทั้งหมดนะครับมาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของโรมาเนียกันครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของโรมาเนียนะครับชนะมาหนึ่งครั้งแพ้หนึ่งครั้งและเสมอสามครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกันกับลิกเตนสไตน์มานะครับเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมาในรายการกระชับมิตรด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับมาดูการทำเงินของโรมาเนียกันนะครับโรมาเนียเปิดราคาต่อมาสามครั้งนะครับและราคารองสองครั้งทำเงินไปได้หนึ่งครั้งและแพ้ไปสี่ครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกม สูงไป สี่ ต่ำไป หนึ่ง นะครับมาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของยูเครนกันครับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของยูเครนนะครับชนะมา สาม ครั้งแพ้ หนึ่ง ครั้งและเสมอ หนึ่ง ครั้งล่าสุดก็ออกไปชนะโดยการออกไปเยือนมอลโดวามานะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาในรายการกระชับมิตรด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์มาดูการทำเงินของยูเครนกันครับยูเครนครับเปิดราคาต่อมา สาม ครั้งราคารอง หนึ่ง ครั้งและราคาเสมอ หนึ่ง ครั้งทำเงินไปได้ สี่ ครั้งและเสียไป หนึ่ง ครั้งนะครับสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไป สี่ ต่ำไป หนึ่ง นะครับคู่นี้คืนนี้เปิดราคามาก่อนไหลที่ยูเครนต่อครึ่งลูกนะครับก่อนไหลลงมาราคาปอสูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งนะครับมาดูความพร้อมของทางโรมาเนียครับทัพผีดิบทีมชาติโรมาเนียผ่านเข้ารอบมาเล่นในรอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการเป็นทีมอันดับหนึ่งของกลุ่ม ไอ นะครับในรอบคัดเลือกซึ่งการที่พวกเขาได้กลับมาเล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่นี้อีกครั้งก็ทำให้ทีมคาดหวังที่จะทำผลงานที่ดีในศึกยูโรครั้งนี้ด้านสภาพความพร้อมของตัวนักเตะนะครับทีมชาติโรมาเนียครับพวกเขาไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บแต่อย่างใดแข้งทุกรายพร้อมลงสนามช่วยทีมได้ทั้งหมดในเกมนี้คาดว่าทางเอ็ดเวิร์ดยอร์ดาเนสคูกุนซือของทีมชาติโรมาเนียนะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ค่ำคืนนี้ในแผงกลางจะส่งนิโคเลสแตนซิอูมาริอุสมาลินและลัสวานมาลินลงมาทำเกมส่วนสามประสานในแดนหน้าจะใช้วาเลนตินมิไฮล่าเดนิสดากัสและเดนิสมันนะครับในค่ำคืนนี้มาดูความพร้อมของทางยูเครนกันครับทีมชาติยูเครนครับที่คุมทัพโดยเซอร์เก้เลบลอฟนะครับอดีตกองหน้าชื่อดังผ่านเข้ามาเล่นในรอบสุดท้ายของศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ หลังสามารถชนะไอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งนะครับในเกมเพลย์ออฟทำให้ทัพฟ้าเหลืองคว้าตั๋วยูโรได้สำเร็จโดยสภาพความพร้อมของทีมชาติยูเครนในเกมนัดนี้ครับพวกเขามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหนึ่งรายคือวิตาลีไมโคเลนโกแบ็กซ้ายของทีมที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนและต้องรอเช็คอาการอีกครั้งแต่คาดว่ามีโอกาสสูงครับที่เขาจะกลับมาเล่นให้กับทีมได้ในค่ำคืนนี้คาดว่าทีมชาติยูเครนนะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ขณะที่แดนกลางนะครับจะใช้เป็นโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกตาลาสเตฟานิโกและจอร์จี้ซูดาคอฟลงมาสร้างสรรค์เกมส่วนสามประสานในแนวรุกจะส่งวิกเตอร์ไซเฮนคอฟมิไคโลมูดิกและอาเตมดอบบิกลงมาล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้นะครับทัศนคติครับด้านทีมชาติโรมาเนียแม้ว่าพวกเขาครับจะทำผลงานได้ดีในเกมรอบคัดเลือกและเสียประตูไปเพียงห้าลูกจากการลงเล่นสิบนัดแต่ทว่าในเกมกระชับมิตรสี่นัดหลังสุดพวกเขาไม่สามารถคว้าชัยได้เลยนะครับทางฝั่งทีมชาติยูเครนแม้ว่าจะต้องเล่นในรอบเพลย์ออฟเพื่อคว้าตั๋วลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ แต่หากลองมาดูขุมกำลังนักเตะของพวกเขาแล้วจะเห็นได้ว่าทัพฟ้าเหลืองมีนักเตะที่คุณภาพสูงอยู่ในทีมมากมายเลยทีเดียวครับและเมื่อมาเทียบกับฟอร์มและขุมกำลังนักเตะของทั้งสองทีมแล้วเรียกได้ว่าสูสีกันอย่างมากครับแต่หากดูจากสถิติพบกันมาที่เคยผ่านมานะครับของทั้งสองทีมเป็นทางทีมชาติยูเครนนะครับที่ทำได้ดีกว่าทีมชาติโรมาเนียและเกมนี้ครับก็มีโอกาสที่ทัพฟ้าเหลืองจะสามารถคว้าชัยไปได้แบบหืดจับเลนราคาเปิดออกมาให้ยูเครนต่อปอนะครับราคานี้ไปบอลต่อไม่ต้องรอลงอาญาครับผมค่อนข้างมั่นใจครับขอไปทางยูเครนต่อปอราคานี้ยิ้มรอรับทรัพย์ได้เลยครับเรามาต่อกันที่คู่สองเลยนะครับศึกฟุตบอลยูโร สอง พันยี่สิบสี่ เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติเบลเยียมทีมอันดับสามของโลกพบกับทีมชาติสโลวาเกียทีมอันดับสี่สิบแปดของโลกลงเตะกันที่สนามดอยแบงค์พาร์คสนามของแฟรงก์เฟิร์ตเตะกันเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับมาดูการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะครับการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะครับเคยพบกันมาสองครั้งเบลเยียมก็ชนะหนึ่งครั้งและเสมอหนึ่งครั้งทางฝั่งของสโลวาเกียก็แพ้หนึ่งครั้งและเสมอหนึ่งครั้งนะครับพบกันครั้งล่าสุดครับเมื่อปี สองพันสิบสาม เบลเยียมก็ชนะไปได้นะครับในรายการกระชับมิตรด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูการทำเงินของทั้งสองทีมนี้ครับที่เคยพบกันมาเบลเยียมครับเปิดราคาต่อมาหนึ่งครั้งและราคารองหนึ่งครั้งทำเงินไปได้หนึ่งครั้งและเสมอหนึ่งครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงเป็นหนึ่งครั้งไม่มีผลหนึ่งครั้งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเบลเยียมกันครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเบลเยียมนะครับชนะมาสามครั้งและเสมอสองครั้งล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะลักซัมเบิร์กมานะครับในรายการกระชับมิตรเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์มาดูการทำเงินของเบลเยียมกันครับเบลเยียมครับเปิดราคาต่อมาสี่ครั้งรองหนึ่งครั้งทำเงินไปได้สี่ครั้งเสียไปหนึ่งครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสองครั้งต่ำไปสามครั้งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของสโลวาเกียครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของสโลวาเกียนะครับชนะมาสามครั้งแพ้หนึ่งครั้งและเสมอหนึ่งครั้งล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะทีมอย่างเวลมาได้นะครับในรายการกระชับมิตรเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์มาดูการทำเงินของสโลวาเกียกันนะครับสโลวาเกียครับเปิดราคาต่อมาสองครั้งราคารองหนึ่งครั้งและราคาเสมอสองครั้งทำเงินไปได้สี่ครั้งเสียไปหนึ่งครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสามครั้งต่ำไปสองครั้งนะครับคู่นี้คืนนี้เปิดราคามาก่อนไหลที่เบลเยียมต่อหนึ่งลูกควบลูกครึ่งนะครับก่อนไหลลงมาเป็นหนึ่งลูกสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับมาดูความพร้อมของทางเบลเยียมกันครับเบลเยียมครับยังไม่สามารถใช้งานสองแนวรับอย่างแยนฟาตองเกนและอาตูเทเก้ที่สภาพร่างกายยังไม่พร้อมรวมถึงวิงแบ็กขวาอย่างโทมัสมูนิเย่ยังต้องรอฟิตนะครับหากไม่ไหวก็เตรียมส่งติโมธีกราสตาร์ทำหน้าที่แทนส่วนแนวรุกจากพรีเมียร์ลีกทั้งเยเรมี่ดูกูและเลอันโดเทาซาน่าจะควงแขนกันออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้นะครับโดยมีเควินเดอะบอยจากแมนซิตี้นะครับปักหลักเป็นจอมทัพปล่อยให้โรเมลูลูกากูเป็นความหวังในการล่าตาข่ายนะครับคาดว่าครับเบลเยียมน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีการลุกตัวทำเกมอย่างเควินเดอะบอยและเลอันโดเทาซาคอยปั้นเกมและสนับสนุนกองหน้าตัวจบสกอร์อย่างโรเมลูลูกากูที่ต้องล่าสกอร์ในค่ำคืนนี้นะครับมาดูความพร้อมของทางสโลวาเกียกันครับไม่ค่อยมีดาราชูโรงโดยแข้งหลักส่วนมากเป็นตัวเก่าๆนะครับโดยเฉพาะแดนกลางอย่างยูไลคุยก้าในวัยสามสิบเจ็ดปีประสานงานกับสตาเนฟลาสโรบากาและออนเดดูดาคอยสนับสนุนแดนหน้าอย่างโทมัสซุสลอฟโรเบิร์ตโบเซนิกและลูคัสฮาลัสลินที่คอยรอทำสกอร์ในค่ำคืนนี้นะครับทัศนคตินะครับเบลเยียมเหนือกว่าเยอะครับทั้งในแง่ชื่อชั้นและคุณภาพของนักเตะซึ่งเป็นดาวดังกับทีมยุโรปใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะแนวรุกก็คงอาศัยจุดแข็งและเกมบุกที่เต็มตัวขณะที่คู่แข่งอย่างสโลวาเกียครับยังคงมีตัวหลักๆหน้าเดิมๆที่เล่นมาหลายทัวร์นาเมนต์ซึ่งอายุก็ มากแล้ว อีกทั้งเกรดแนวรับเองก็ขายไม่ได้นะครับจะมีเพียงแค่มิลานสกินเนียแบกหลังบ้านอยู่คนเดียวมองแล้วคงต้านบรรดากองหน้าระดับโลกของปีศาจแดงแห่งยุโรปไม่อยู่แน่นอนครับซ้ำสโลวาเกียครับไม่มีจุดเด่นตรงเกมรับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็น่าจะถูกเบลเยียมเดินหน้ากดใส่ตั้งแต่ครึ่งแรกยันจบเกมเลทราคาเปิดมาหนึ่งลูกเชื่อว่าบอลต่อชนะแน่นอนครับไปลุ้นให้ยิงขาดอีกทีนึงนะครับผมค่อนข้างมั่นใจครับขอไปทางเบลเยียมต่อหนึ่งลูกราคานี้เตรียมรูปปากกันได้เลยครับค่ำคืนนี้เรามาต่อกันที่คู่สามเลยนะครับศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติออสเตรียทีมอันดับ ยี่สิบห้า ของโลกพบกับทีมชาติฝรั่งเศสทีมอันดับสองของโลกลงเตะกันที่สนามดุนเซลดอฟอารีนาสนามของเฟอร์ทูน่าดุนเซลดอฟนะครับเตะกันเวลา สองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับมาดูการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะครับการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะครับเคยพบกันมานะครับห้าครั้งออสเตรียก็ชนะมาหนึ่งครั้งแพ้สามครั้งและเสมอหนึ่งครั้งทางฝั่งของฝรั่งเศสก็ชนะมาสามครั้งแพ้หนึ่งครั้งและเสมอหนึ่งครั้งนะครับพบกันครั้งล่าสุดครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ฝรั่งเศสก็เอาชนะไปได้ในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกโดยสกอร์สองประตูต่อศูนย์มาดูการทำเงินของทั้งสองทีมนี้กันนะครับที่เคยพบกันมาออสเตรียครับเปิดราคารองมาทั้งหมดนะครับห้าครั้งทำเงินไปได้สามครั้งและแพ้ไปสองครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสองต่ำไปสองและไม่มีผลอีกหนึ่งครั้งนะครับมาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของออสเตรียครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของออสเตรียนะครับชนะไปสี่ครั้งและเสมอหนึ่งครั้งล่าสุดก็ออกไปเสมอกันกับสวิตเซอร์แลนด์มานะครับในรายการกระชับมิตรเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับมาดูการทำเงินของออสเตรียครับออสเตรียครับเปิดราคาต่อมาสองครั้งราคารองสองครั้งและราคาเสมอหนึ่งครั้งทำเงินไปได้ทั้งหมดห้าครั้งนะครับสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสองต่ำไปสามนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของฝรั่งเศสกันครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของฝรั่งเศสนะครับชนะมาสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งและเสมอสองครั้งล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกันกับทีมอย่างแคนาดามานะครับในรายการกระชับมิตรเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับมาดูการทำเงินของฝรั่งเศสกันนะครับฝรั่งเศสครับเปิดราคาต่อมาทั้งหมดห้าครั้งทำเงินไม่ได้เลยนะครับและเสียไปทั้งหมดสี่ครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสามต่ำไปสองนะครับคู่นี้ครับเปิดราคามาก่อนไหลที่ฝรั่งเศสต่อหนึ่งลูกก่อนไหลขึ้นมาเป็นหนึ่งลูกควบลูกครึ่งนะครับสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับมาดูความพร้อมของทางออสเตรียครับทีมชาติออสเตรียครับของกุนซือรับลังนิกในชุดนี้จะขาดผู้เล่นอย่างดาวิดอาราบาซาซาคารันซิตและซาแวร์สลาเกอร์ที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดแต่ข่าวดีคือจะได้สเตฟานพอตแบ็คขวากลับมาจากอาการเจ็บหัวเข่าและพร้อมลงเป็นตัวจริงในคืนนี้ขณะที่ในรายของแกโนเทาเนอร์เซนเตอร์แบ็กจากเฟเนยูดไม่ได้ลงซ้อมกับทีมเมื่อวันศุกร์อันเนื่องมาจากระวังไว้ก่อนไม่ให้มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมเท่านั้นนะครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางเป็นคริสตอฟบอมการเนอร์โรมาโนสมิธและมาเชลซาบิเซอร์คอยปั้นเกมร่วมกันโดยมีกองหน้าตัวเป้าเป็นไมเคิลเกกอริตหอหอกจากไฟบวกลงบูในค่ำคืนนี้นะครับมาดูความพร้อมของทางฝรั่งเศสกันครับทางฝั่งขุนพลตาไก่ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับของกุนซือดีดิเย่ดิชองสภาพความพร้อมวันนี้ คิงเล่โคมันมีอาการป่วยเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่น่าจะพร้อมลงสนามขณะที่คิเลียนอัมบัปเป้กองหน้าตัวเก่งก็พร้อมลงสนามเช่นกันแม้จะมีอาการบาดเจ็บที่เข่าในเกมกระชับมิตรที่เอาชนะลักเซมเบิร์กมาได้นอกจากนี้ครับโอเรเลียงชัวเมนี่กองกลางตัวเก่งจากเรอัลมาดริดยังคงรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บข้อเท้าซึ่งทำให้เขาพลาดนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกดังนั้นอาเดียงลาบิโอเอ็นโกโลกองเต้และอุสมาเน่เดมเบเล่โดยจะมีสามประสานในแดนหน้าอย่างอองตวนกริสมันคิเลียนเอ็มบัปเป้และโอลิเวชิลูคอยทำหน้าที่ล่าสกอร์ในค่ำคืนนี้นะครับทัศนคตินะครับออสเตรียชุดนี้นะครับจะขาดเดวิดอาราบาคุมแผงหลังเนื่องจากแข้งจากเรอัลมาดริดรายนี้มีอาการบาดเจ็บนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับขุมกำลังคนอื่นๆก็ยังช่วยให้ทีมได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนทางของฝั่งฝรั่งเศสนะครับแน่นอนว่าพวกเขาจะมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งทั่วแผ่นจริงๆแกนหลักยังอยู่กันครบนะครับแอมบัปเป้กริสมันและชีรูซึ่งต้องบอกเลยว่าแนวรุกของพวกเขานั้นอันตรายจริงๆเลนราคาเปิดออกมาให้ทัพตาไก่เป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกมองว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะว่าฝั่งฝรั่งเศสแกร่งกว่าเยอะครับทั้งระบบทีมและเกรดนักเตะแม้เกมนี้จะมองว่าไม่ใช่งานง่ายเพราะออสเตรียก็เล่นได้ดีเช่นกันแต่เชื่อว่าหนึ่งลูกมีแน่ๆครับสำหรับคุณพลตาไก่ค่ำคืนนี้แต่อีกลูกต้องไปลุ้นเอานะครับในเกมว่าจะมาตามนัดหรือไม่แมตช์นี้อยู่ที่ฝั่งต่อไว้ก่อนนะครับมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่ากันนะครับผมในค่ำคืนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจครับขอไปทางฝรั่งเศสต่อหนึ่งลูกคืนนี้ประธานเป้บอกยิงต่ำๆสามเม็ดอย่างแน่นอนครับเป็นยังไงกันบ้างครับสามคู่ที่ออกมาฝากวันนี้ถ้าชอบก็ตามได้นะครับไม่ชอบก็สวนได้นะครับไม่ว่ากันหากใครอยากได้ที่เด็ดเพิ่มเติมเป็นบอลสดบอลสเต็ปก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ แอท เอ บี บี แปดแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับสุดท้ายนี้ครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอ่องด้วยนะครับที่ช่อง YouTube ทีเด็ดอ่องดีเคอาร์หรือแฟนเพจเซียนอ่องทีเด็ดทุบโต๊ะและขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยนะครับค่ำคืนนี้สวัสดีครับ